คนไทยอ่ะยังไม่เปิดใจกว้างมองว่าเราคือคนปกติเขาจะมองว่าเรายังเป็นคนพิการที่ยังมีความด้อยเราไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนอกจากความยอมรับก็เชื่อในตัวเราว่าเราสามารถทำในสิ่งที่เราอยากทำได้
ว่าพื้นฐานของการเลือกปฏิบัติของเขามาจากสังคมบ้านเรามองคนพิการด้วยความสงสาร
เราไม่ได้เป็นพลเมืองชั้นสองที่เขาคิดเราก็คือพลเมืองธรรมดาคนหนึ่งเลย
ถ้าเป็นที่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมันก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ
อย่างกรุงเทพเอาแค่เมืองหลวงเนาะที่เราเรียกว่าเมืองหลวงเนี่ยการใช้ชีวิตของคนพิการที่จะไปไหนมาไหนเนี่ยบนทางเท้าอ่ะแค่ในระยะร้อยเมตรอ่ะที่คุณนั่งวีลแชร์ออกไปอ่ะใช้เวลากี่นาทีในการเดินทางแล้วจะไปได้ถึงจุดหมายในเวลากี่โมง
หนูจะเดินทางด้วย บี ที เอส กับ เอ็ม อาร์ ที เป็นส่วนใหญ่ค่ะ เพราะว่าเขามีพนักงานที่คอยให้ความช่วยเหลือ
เวลาเรานั่งรถตู้เราต้องซื้อเบาะเพิ่มเพื่อที่จะเอาไว้วางวีลแชร์
รถโดยสารสาธารณะนี่ถ้าไม่ไปกับคนปกติก็คือเป็นทางเลือกสุดท้ายที่จะเลือก เพราะว่าค่อนข้างลำบากนิดนึง มันต้องคอยถามตลอดว่าอันนี้สายอะไร
กระเป๋ารถเมล์กับคนขับไม่รู้วิธีการใช้ชานต่ำที่เขามีให้แล้วก็ไม่รู้วิธีการช่วยเหลือคนพิการไม่รู้ว่าขึ้นไปแล้วต้องล็อกอะไรยังไงครับ
บางครั้งแท็กซี่เองก็ยังไม่รับเราเพราะเรานั่งวีลแชร์
ทางเท้านี่แหละปัญหา ทำยังไงไม่ให้รถมาวิ่งบนถนนด้วยแนวคิดที่ว่าเอาอะไรก็ได้ไม่ให้รถขึ้นมาได้ มีเสามาขวางมี barrier มาขวางซึ่งคนเดินผ่านไปได้แต่วีลแชร์ไม่สามารถผ่านไปได้
มี mailbox ที่เข้าถึงได้แต่คือใช้ไม่ได้จริงๆอะค่ะ มีเสาขวางทางอะไรแบบเนี้ย
ที่ไม่สามารถจะเข็นวีลแชร์บนฟุตบาทได้เพราะว่ามันไม่มีทางลาดเราขึ้นไปเข็นในบนนั้นเราต้องเข็นในถนนใหญ่กับรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ซึ่งมันอันตรายกับเรามาก จริงๆอ่ะในในความคิดส่วนตัวห้องน้ำไม่ควรที่จะแบ่งแยกด้วยซ้ำก็คิดว่าควรที่จะปรับปรุงห้องน้ำให้ ทุกห้องน้ำทุกห้องอ่ะคนพิการคนปกติหรือคนตาบอดหรือทุกๆคนอ่ะสามารถใช้ด้วยกันได้เพราะมันคือห้องน้ำสาธารณะ
บางปั๊มในบางสถานที่เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสเจอคนพิการแต่ว่าเขาก็เลือกที่จะมีห้องน้ำคนพิการเอาไว้เก็บของซะส่วนใหญ่มีจริงพอไม่ได้ใช้กับเอาไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยแล้วเวลาจะได้ใช้จริงอ่ะคุณไม่ได้เห็นความจำเป็นตรงนั้นอ่ะ
ก็เยอะเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่เด็กที่แบบเจอมา แต่งตัวเองได้ไหมขึ้นบันไดได้ด้วยเก่งจัง เดินได้ไหม ฟังเราได้ยินหรือเปล่า อะไรแบบนี้มันก็เป็นแบบเรื่องที่เขาไม่เข้าใจว่าบางอย่างมันก็เป็นเรื่องปกติที่เราทำได้ ต้องนั่งอธิบายไปว่าเราก็แค่เป็นคนปกติแต่เราแค่มองไม่เห็นนะ
เขาชอบคิดว่าคนพิการเนี่ยชีวิตของเขาอ่ะมัน มีแค่นี้ไม่มีความสามารถพอที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองชอบคนปกติที่ด้อยกว่ามาเปรียบเทียบกับคนพิการเช่นเนี่ย คนนี้เขาพิการเขายังสอบติดมหาลัยได้หนูเดินได้ทำไมหนูจะสอบติดมหาลัยไม่ได้คือเราก็มีสมองเหมือนกันเขาก็มีสมองไม่ควรที่จะแบบเปรียบเทียบกันและกันเพราะว่าเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนอ่ะมีความแตกต่างกันทุกคนอ่ะแบบมีความสามารถเป็นของตัวเอง
คนพิการนะครับไม่จำเป็นต้องได้รับความสงสาร เราเข้าใจว่ามันอาจจะแก้ยากกับเรื่องนี้ในส่วนของว่าความสงสารที่เรามีมันอยู่ในสังคมไทยมานานนะ
เราพยายามจะกลมกลืนเข้ากับคนปกติ แต่จริง ๆ มันก็ไม่ได้ทั้งหมดอะค่ะเรียนร่วมกับเพื่อนปกติ แบบเพื่อนเขียนหนังสือแต่เราทำไม่ได้อะไรแบบนี้มันก็จะมีความแตกต่างที่ทำให้แบบเราไม่เหมือนคนอื่น คุณครูเขาก็ไม่รู้เขาจะปฏิบัติตัวยังไงกับเรา เราก็สื่อสารไม่ได้ด้วยความที่เรายังเด็ก เราก็ไม่เข้าใจว่าเราต้องบอกคุณครูยังไง
จริงๆแล้วมหาลัยอ่ะมันมีน้อยมากที่จะเปิดรับคณะที่เปิดรับผู้พิการอ่ะมีน้อยมากประกาศเลยว่าคณะนี้ห้ามนั่งวีลแชร์คณะนี้ห้ามตาบอดจริงๆแล้วอยากให้เขาเปิดกว้างมากขึ้นในการศึกษาในระบบมหาลัย
ผมคือตอนนี้อยู่ที่ธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเปิดกว้างครับ มีหลากหลายคณะให้เลือก คนพิการประเภทคนหูหนวกครับ ที่เขายังได้เรียนในคณะหรือในความสนใจที่แคบอยู่ บางคนก็บอกว่าเออหูหนวกก็เรียนภาษามือสิไปเป็นล่าม เอ้าแล้วคุณไม่คิดว่าคุณคนหูหนวกอยากเป็นอย่างอื่นบ้างหรอ
ในสังคมไทยอ่ะเขาจะมองว่าผู้พิการอ่ะอาจจะแบบไม่มีสิทธิ์อะไรมากแต่จริงๆแล้วผู้พิการคือหนึ่งในประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการเมืองอย่างมากอาจจะเช่นผู้พิการได้เงินคนพิการไม่เท่ากันมีคนได้แปดร้อยมีคนได้หนึ่งพันซึ่งผู้พิการน่ะก็คืออยากมีสิทธิ์มีเสียงในการจะออกเสียงในเรื่องการเมืองเหมือนกันอยากที่จะไปช่วยแล้วก็ให้ประเทศเราดีขึ้น
เนี่ยเราขนาดเราไปแสดงออกทางการเมืองเหมือนกับคนอื่นๆที่ไม่ได้พิการเนาะ มันก็จะมีมุมมองที่ผ่านออกมาก็คือในเรื่องของความสงสารอยู่ดี พิการแล้วเอ้ยยังดีนะเนี่ยยังรู้จักออกมาแสดงออกทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ในมุมดีแต่ในแง่หนึ่งก็คือยังวัดเราในความเป็นคนของเราก็ยังไม่ได้เท่ากับเขาอยู่ดีครับ